เดี๋ยวเฟี้ยง
เกี๊ยวเฟี้ยงเกี๊ยว
ไก่ประหลัดติ้งไก่ประหลัดติ้ง
ไม่ไม่อันนี้เป็นไก่แจ้ปกติไม่เลี้ยงไม่ใช่ไก่ตี แยกแยะให้ออกด้วย
มันเตี้ยเนาะ
อันนี้ก็เป็นสวนบักขามนี่บักขามหวาน โอ้ทางนี้เพิ่นก็ปลูกผลไม้ แม่ขี่จักรยานมามืออื่นอย่าลืมไปเลือกตั้งฝากเบอร์หนึ่งเด้อแม่เด้อนะครับเลือกนายกอบจฝากเบอร์หนึ่งคณิสรคุยรักจากพรรคประชาชนนะครับ ท่านผู้เจ้าของฟาร์มงัวนะครับมืออื่นกับฝาก เลือกคณิสรเบอร์หนึ่งนะเด้อ นะครับฝากเลือกคณิสรเบอร์หนึ่งนะเด้อ นะครับอ่าผู้เพิ่นตากเขายังมือแรกเพิ่นกับปู่อยู่ภาคบาทนี่ นะครับ อะไร
เอาคือเงียบ
เอากระไห้เศร้าเมื่อยเนี่ย
มามา
บอกเจีย
ลิซ่าเอาเก็บแรงไว้
ใช่ใช่
ตอนบ่าย
คณิสรคุรีรัน
แบ่งแบ่งแบ่งเวลากันไว้แล้วแบ่ง
คำถามว่าต้องมีใครทำอะไรอีกถ้าเรามีครูใหญ่
เลือกคณิสรคุรีรันเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง การเมืองดี
อัธพลขุนพลแดนอีสาน
นี่อนาคต เรียกอุดรให้ก้าวไกล
ในห้อยใหญ่
นายกอบจคนใหม่หัวใจประชาชนไปบ้านเลือกคณิสรคุรีรันเอ้ยวัดป่าผู้คำหน่อยมันแก่แล้ว
แสดงว่าถ้าไปไปอบจ
พ่อ พ่อเบอร์เบอร์ไปเลือกตั้งฝากเบอร์หนึ่งนะพ่อเด้อ ฝากพรรคประชาชนเบอร์หนึ่ง มาหอดบาทหอดซองแล้วล่ะ นะครับเอาเอาเลยเลยไปเลยเลยไปเลย
โชเฟอร์ระวังนะคะ
โชเฟอร์ระวังมันจีเหยียบก้อนหินเพิ่น
ไปทางไหนเนี่ย
เขาตากผ้าหมดเลยใช่ไหมคะตลอดทาง
เปลี่ยนผู้ดอนให้ก้าวไกลไปทางนี้ละเอ็นไปทางนี้ละหัวใจประชาชน บ่มีติดสุดแล้วติ
แสงเราไปแล้วเนี่ยเมื่อวานใช่ไหม
น้องแสงไปแล้ว อ่าเราอยู่ที่เราถึงขั้นหลงทางนะครับตอนนี้เป็นเรื่องธรรมดาครับเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ การหลงทาง หลงทางเสียเวลา หลง ติดยา
เรียกว่าเข้าถึงเสียอนาคต
หลง ติดยาเสียสติเสียอนาคต เชื่อนายอัน
คนกาสิน
นายอันคนกาฬสินธุ์ไหม ฝากผู้ตากเขาเนี่ยเด้อมืออื่นไปเลือกตั้งนายกอบจฝากเบอร์หนึ่งเนี่ยเด้อ นะครับฝากเบอร์หนึ่งเนี่ยเด้อ รถรถบ่ข่อยไก่มาทางนี้จะขั้นไป บ่แสดงว่า บ่ข่อยหลงแม่นบ่ ออกทวงกันว่าเอาไปกลับรถ ไปกลับรถหน้าวัด
ไปหาเสียงต้นยางว่ะ
เมื่อวานก็ป่าอ้อย
เขาบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้ถ้าตรงไปไปเลย
มีมีแต่
ไม่ไม่มีคน
มีคน
ถ้าตรงไปไม่มีคน
แล้ว ระวังหัว
ไปทุ่ง
เอาเอาเอา เอาเอา
อะไรนะ
หัวแปลว่าหัว
ระวังไอติมอะไรหัวโคงเคงบอกไอติมดิ
ระวัง ไอติมหัวควายไหม ฮะไอติมหัวควายไหม ฮะ
อะไรอ่ะ
หัวควายแปลว่าโยกคอน
หัวโคงเค
หัว
ง
โคงเกง
โยกหัวคอน
ก่อนลูกยิง ตอนนี้ ต้องใจอย่างระมัดระวัง
ก็คือขับรถหัวควายแปลว่าขับรถแล้วมันตกหลุมแล้วมันหัวโคงเคงโยกคอน
อันนี้อันนี้เรื่องจริงพี่มน
โยกไป
ใช่
จริง
จริง
โอ้ทำไมกูไม่น่าเชื่อถือ
เห็นไหมไม่ได้มีแค่ฉันคนเดียว
คุยไปคุยมา
เออ
แกว่งไป
ฟันโยกฟันโยกแขวคุ้ย
หัวคุย
อ้าวน้องวาซอดิคืออย่างคุณยายไปศึกษามาก่อน
น้องว่าซ้อนี่จริงๆมัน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 เริ่มต้นคำว่าน้องว่าว่าเศร้า งัวเศร้าน้องน้องงัวเศร้า
อู้ อู้กองกอง
น้องงัวเศร้าคือข้าเจ้าจีเดินทางไปค้าขายงัวตอนงัวตอนกล้วยมันจีไก่มาทางกันน้องนี่ทางที่ออกไปทางน้องน้องอ่าทางออกไปทางซ่องเขาขาดไหม อ่าน้องบัวลำพูนี่ข้าเจ้าสิมาพักอยู่หนองน้องนี่เขาเอ่ยว่าน้องวัวเศร้าหรือว่าทางแค่ก็เอ่ยว่าน้องวัวซองัวมันเป็นเพชรหนาซอลอแสลงเสียนะข้าเจ้าเนองัวงัวซองัวซองเห็นไหมน้องงัวซองน้องงัวเศร้า
พอมาซ้อแหละ มาซ้อกันมาจุ่มกัน
อ่ามาซอกันมาจุ่มกัน
แปลว่าอะไรก็เปก่อน
นะครับ บอก บอกสุคนทั้งบ้านฟังสุบ่เข้าใจกับช่างสู
แต่ คน
เหงาเหรอ
คนทางบ้านก็บอกให้แปลครับ
เออ
เออ
ไม่น้องมันคือหนองบัวเซาเซาคือหยุดคือพักเหนื่อย
อืม
อ่าคือหยุดหยุดพักเหนื่อยหรือว่าหนองบัวซอซอแปลว่าวัวมันส่อง
จุดพักวัว
อะไรเงี้ยส่องวัวอะไรเงี้ยส่องแบบเวลามันพักมันใครผ่านไปผ่านมาก็ทำหน้าชะเง้อเออหนองวัวชะเง้ออะไรอย่างเงี้ยเออเออมันก็เป็นหนองวัวซอหนองหนองวัวเซาเซาแปลว่าหยุดพักอะไรอย่างเงี้ย
ไหนทำท่าวัวสองดิ
คือ
อ่า
บอกใช้อย่างระมัดระวังในในภาค
ที่เออใช่ใช่
เออ
ที่ปลาใส ใหญ่ปลาใส ชาวบ้านเขาก็เฮ
สมมัวสมมัวของแท้เมื่อกี้
ชอช้างก็แบบซอโซ่ใช่ไหม
ซอสาง
เออ
ซอสร้าง
หนองวัวซอหนองวัวเซา หัวพักนี่มันนี่อยู่อำเภอหนองวัวซอ
พรรคอะไรนะพรรคประชาชน
พรรคประชาชน
ประชาชน
ผักประชาชน
แล้ววอแหวนเป็นงองูไหมใช่ไหม
บ่แบบเป็น บ่แบบเป็นงองูไม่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 มีแค่คำว่างัวที่มันเป็นอยู่แล้ว
ไม่วัว
ใช่ มัน ไม่เหมือนภาคใต้ กูเห็นงูเห็นงู
เห็นงู
เห็นงูเห็นงูเห็นงูคนใต้เห็นงูคนอีสานบอกว่ากระจกเบิ้งราคามันมีกบ เบอร์หนึ่งนะ เบอร์หนึ่ง
อย่างงานเลี้ยวซ้าย
นะครับ ฝากพี่ฝากน้องไก่มาอีกรอบนึงหันลงทาง ก็บ่บอกกันมุข่อยลงทางไปก็ได้พี่น้องบ้านนี่ก็บ่ควักมุข่อยไว้เนี่ยว่าจะไปทางนั้น นะครับโทษพี่โทษน้องแหละเอาเขามาโทษคนเขามาโทษไทยกันเอง
กับตัวตัวเองเหรอ
เออไม่ต้องโทษตัวเองโทษคนอื่นไว้ก่อน
เออ
ครับฝากพี่ฝากน้องเด้อกายมานะครับ
ครับสวัสดีครับ
ฝากอีกรอบนึงนะครับได้ยินกระแสเสียงเข้าไปฮอดบ้านฮอดซองนะครับฝาก เบอร์หนึ่งนะครับเลือกคณิสรกุลิลังเบอร์หนึ่งผู้สมัครจากพรรคประชาชนนะครับพรรคสีส้มอดีตพรรคก้าวไกลนะครับพรรคสีส้มอันนี้ที่มันใกล้ตีนี่
โอ้ไก่ตี
พรรคสีส้มอดีตพรรคก้าวไกลนะครับฝากพี่ฝากน้องมืออื่นเขาเปิดคู่หาตั้งแต่แปดโมงฮอดหาโมงแรกนะครับไปใส่สิทธิ์เลือกตั้งนะครับขีดเอาคักๆขีดเอาเบอร์หนึ่งเฮาคักๆนะครับขีดเอาเบอร์หนึ่งเฮาคักๆนะครับเลือกเปลี่ยนเบิง
ภาษาอีสานวันละหลายคำ
นะครับ สิบสองปีที่ผ่านมากับอีกสี่ปีข้างหน้าเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของอุดรเบิ่งเบิ่งความตั้งใจของไทยเฮาเบิ่งนะครับฝากเลือกคณิสรคุยลั่งเบอร์หนึ่งเอาไก่มาอีกแล้วแมวหลงทางคุณไปทางเขาโอ้ยวัดไปวัดผู้กับว่าบอกเนาะลูกพี่
เอา ไปอยู่อุดรนะ
จ้า
ซอยกันเด้อนะครับซอยกันนะครับ
ซอยกันคือช่วยกัน
ให้
ช่วยกัน
การ
เออ
ช่วยกัน นะครับแม่
หอยแน่
ฝากเบอร์หนึ่งนะแม่เด้อนะครับฝากเบอร์หนึ่งนะครับ
คุณต้องคุณต้องฝึกว่า
เลือกไปรับกันนะครับสำหรับเจ็ดเจ็ดห้าห้านะครับฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับฝากเบอร์หนึ่งเลือกคณิสรคุยรัง
ใช่อุบลมุกดาหารเนาะ ทิมก็ได้แล้วก็ ศิลปินเขาเริ่มต้นด้วยสบายดีบ้าง
ผู้สมัครจาก พรรคประชาชนนะครับ
ไปทุกเวทีเขาต้องสบาย
ดูแต่ไลฟ์ไม่ได้ทำงานเลยค่ะครูใหญ่ป้อยให้หน่อย
คุณคุณไม่มีงานที่จะทำอยู่แล้วคุณมันเป็นคนไร้สาระคนมีสาระเขาไม่มาดูหรอก
พันหกพันเจ็ดคนสองพันคน
เออ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับอ่ามื้อนี้ก็ผู้ใดเอาเขาคืนเหล้าเนาะโอ้ยซุมื้อนี้มันสีเขาตากเขาบ่ได้ตีเขาบ่ได้ใส่เหล้าโทคือเก่า
รู้จักรู้จัก
อ่า
เนาะมัม
รู้จักมานานแล้ว
สุดยอด
อืม
เป็นเพื่อนฝูงของผม
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
อ่า ไอ
ตอน
คือคือไอติมถ้าที่เนี่ย
ออกเลย
ถ้าที่เนี่ยเขา เขาเรียกคุณหำหำเนี่ยเขาไม่ได้ ฮารักเม้นคุณนะ
อ่ามันแปลว่า
มันเป็นแบบถ้ารักลูกรักหลานจริงๆอ่ะลูกหลานผู้ชายเขาเรียกบักคำ
อ่าโอเคโอเคอันนี้อันนี้เคยได้ยินอยู่อันนี้เคยได้ยิน
อ่าบักคำน้อยบักคำอ่ะเออนี่บักคำใหญ่
คือมันคือผู้ใหญ่พูดกับ
ใช่แต่แต่เป็นเพื่อนกันเนี่ยไม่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 นะเป็นเพื่อนกันไม่ต้องผู้ใหญ่พูดกับเด็ก นะครับ
เอาภาษาอีสานมันละครับอย่างน้อยคุณยัง
ภาษาอีภาษาอีสานมาละคำขอนำเสนอคำว่าอ่อนอัว
อ่าโอดัว
แปลว่า
อัว
หงุดหงิดรำคาญใจเอ้ยไม่ใช่อ่อนอัวแปลว่าจู้จี้เจาะแจ๊ะนะครับส่วนหนหวยแปลว่าหงุดหงิดรำคาญใจดังนั้นการอ่อนอัวอาจทำให้หนหวยได้
อ่า
นะครับ
อัว
โอนอัวก็คือ
คนอัวคือจุกจิก
มั่วแหละภาษาภาษากลางอ่ะ
เออ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ไปมั่ว
อย่า
เด้อผู้
วงนั้นไปมั่ว
มาอ่อนอัวครับ
อยู่ในเงี้ยในซองแม่ยายเด้อนะครับ
ไป
อ่าแม่
มั่วไป
มืออื่นเลือกตั้งนายกอบจฝากเบอร์หนึ่งเด้อแม่เด้อพรรคประชาชนนะครับ
เออ
ค่ะ
เอออันนี้เขาพ่อกันไปกับรถไถคันนี่คันได้พ่อ หรือพ่อกันแล้วนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
ว่าไปเห็นหลังเวทีที่มันขึ้นนี่ นั่นปะนะครับฝากเลือกพรรคประชาชนเบอร์หนึ่งเด้อนะครับซอยกันเลือกซอยกันนะครับสำหรับพี่น้องบ้านเฮานะครับเปลี่ยนอุดรให้ก้าวไกลเลือกนายกอบตคนใหม่หัวใจประชาชนเลือกคณิสรกุยลั่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตเอาเขาคือว่าปิดสปอร์ตมา
เสียงเจ้านั่นแหละ
นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้พ่อฝากเบอร์หนึ่งนะพ่อเด้อพ่อซอยกันเด้อพ่อเด้อนะครับแม่ยายแม่ว่ามันขอได้ดอกมือไปเรียกตั้งแม่ฝากเบอร์หนึ่งเด้อแม่เด้อซอยกันเด้อครับเด้อหุ่นทางร้านขายอีหยังนั่นน่ะ
เลี้ยวไปเลยนะ
เออทางร้านขายอีหยังนั่นเออ
ลูกชิ้นทอด
เอา เอา
เลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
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 น้ำแข็งไฉชาไข่มุกก๋วยเตี๋ยวหมู ลูกชิ้นทอด คือว่ามีซื้อร้าน ฝากเรียกเบอร์หนึ่งนะเด้อซอยกัน
อร่อยชัวร์ค่ะ
เออหมดบ้านเลยนะ อย่าให้พลาดนะเธอนะเออช่วยกันนะจ๊ะนะครับฝากเลือกคณิสรกุยลังเบอร์หนึ่งไอ้ดอกทองอุไรเยอะไหมที่อุดรเห็นไหมล่ะ
มันชื่อดอกทองอุไรเหรอ
ใช่
เธอก็พูดให้มันติดกันอย่าพูดตาม
อย่าเป็นวัก
ดอกทอง
อุไร
มึงหยุดหายใจไม่ถูกจังหวะเลย
มีสวนปาล์มนี่สวนบักม่วงนี่เมื่อวานเขาอยู่กลุ่มเพราะว่าเขาอยู่กลุ่มเพราะว่าเป็นหยังเขาสังเกตว่าเอ้ยเป็นหยังคือผู้ใดผู้ใดก็คือได้เม็ดฟักบัวอันบ่อ่ากุมพะนี่แปลว่าจระเข้ส่วนวาปีเนี่ยแปลว่า ดอกบัว กุมพะวาปีคือมันมันมันมีหนองที่มีจระเข้และและดอกบัว
ดอกบัวจระเข้
มันไม่ใช่ดอกบัวฟันจระเข้มันคือมันเป็นหนองแล้วก็มีดอกบัวแล้วก็ก็มีจระเข้ด้วยก็เลยเป็นกุมพะวาปีมาจากคำว่ากุมกุมพีที่แปลว่าจระเข้วาปีนะอ่าแล้วถ้าไปสารคามก็จะไปเจอวาปีปทุม
อืม
พอเช่หันมาเช็คตลอดว่าใช่ไหม
วา วาปีก็แปลว่าดอกบัวปทุมก็แปลว่าดอกบัว
ใช่ใช่เมื่อวานมันจะให้ความรู้ทั้งวันอ่ะ
เออก็แปลว่า ดอกบัวดอกบัวเออ
เจอลูกศิษย์เขาด้วยเมื่อวานอ่ะ
ให้มากกว่าหนึ่งวันไม่ได้หมายความว่าจะถูก
ดอกบัวดอกบัว เออ
เออเจอลูกศิษย์เขาด้วยเมื่อวานอ่ะ
ใครไม่ทันจดได้นะครับ
เฮ้ย
เจอ
อาจารย์ติวเตอร์ชื่อดังไปหาเสียงก็เจอลูกศิษย์
อะไรเลย เจอลูก
เอ
อืม
ศิษย์
อ
เคยเรียนกับครูใหญ่
คือเรียกกับผู้ใหญ่กับแบงค์ชัย
สอสอแบงค์
โรงเรียนพี่แบงค์
เออธรรมดา
แล้วก็ make up กับอาจารย์สนุกเพราะครูใหญ่รับงานซ้อน
เนี่ย เนี่ยพวกคุณไม่เคยเชื่อถือผม
ถ้าครูใหญ่ไม่ได้ไปนี่ก็ได้ไปแทน
เลย เห็นไหม ว่ามึงดูหน้าปอเช่อะ
อะไร
ไม่เชื่อถือพี่ใช่ไหม
เชื่อไม่เชื่อไหม
ว่าเช่ฟังแบบงง
ฝากกันเด้อเบอร์หนึ่งเด้อนะครับ
สวัสดีจ้า
ทางที่
ตั้งคำถาม
ตั้งคำถาม
ตั้งคำถามตั้งคำถาม
เออ
ขอบคุณครูใหญ่ค่ะได้เป็นคนได้หนังสือแล้ว
ใช่นี่นี่มะม่วงมะม่วงภาษาบาลีเรียกว่าอัมพะ
ได้เลย แต่ที่มะม่วงเนี่ยเขาส่งญี่ปุ่นนะเนี่ย
วัดอัมพวันแสดงว่าเป็นวัดสวนมะม่วง
อืม
ร้านอัมพวา
เออ เอออัมพวาก็มะม่วงไงอัมพวาอัมพะมะม่วง เออ จะได้ว่าแต่ตอนนี้มีแต่มะพร้าวแล้ว เออ เวลุนี่แปลว่าสวนไผ่วัดเวลุวันคือวัดสวนไผ่
ส่วน
เออ
นี่รุ่นน้องเขาน่าจะเรียนมาด้วยกันก็พยักหน้าตลอดเวลาที่ครูเดชพูดน่าจะแบบ
ป้า
เนี่ย
ตำราเดียวกัน
ทำลาเดียวกัน
ไม่เชื่อถือในครูบาอาจารย์
สำนักเดียวกัน
มีชามันสิลุยเดี๋ยวพอผู้ขี่จักรยานมาแตาใส่นอ เอออย่าลืมเรียกตั้งมืออื่นฝากเบอร์หนึ่งนะเด้อ
เออ
เอาไปเลยบาทห่างๆบาทห่างๆมาต้องมาต้องสะล่อ
ผู้ใหญ่โตมาเกิดมาแล้วแก่เลยปะ
บ้าบ้าที่ไหนเกิดมาแล้วแก่เลย
แบบรู้เรื่องพระเรื่องเจ้าเรื่องอายุเลยปะ
มันมารู้ไม่มันมันมันนี่แม่แม่ไปทำงานอิสราเอลตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่เข้าอนุบาลพ่อพ่อก็เป็นครูพ่อก็เป็นครูแล้วแกก็แบบ แกก็แบบโสดนิดนึงช่วงแม่ไม่อยู่ก็ไม่ค่อยกลับบ้าน ก็เลยอยู่กับยายยายก็พาไปวัดไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบจงจำจำคนแก่ก็มา
จริงๆนะมึงเริ่มที่ยายเลยได้
เออจริงยายเลี้ยงมาไม่ต้องรอพ่อแม่
เออ
ฮะ
ก็ได้
มึงเริ่มที่ยายเลยได้
โสดนิดนึงอะไรเนี่ย
กำลังเชื่อมโยงอยู่ว่ามันเกี่ยวอะไรกับ
มันเป็น มันเป็นข้อเท็จจริงแต่ว่าทำไมเออพ่อเราอยู่นี่ทำไมไม่ยังอยู่กับพ่อพ่อเราเป็นคนโสดช่วงแม่ไม่อยู่ พูดพูดได้พูดได้เออทุกวันนี้ก็บัฟกันอยู่ในครอบครัว
มา
ดิสเครดิตกันในครอบครัวทุกวันแหละทุกวันเนี้ย
แล้วยังไงไปอยู่กับยายแล้วยายแบบ
อยู่กับยายยายก็พาไปวัดไปอะไรก็มีแต่คนแก่ก็เลยแบบเออจำจำเข้ามาเออมีแต่อยู่กับวัยรุ่น
มันคืออยู่ติ
ฝากกันเด้อ อันผู้ขับรถซาเล้งเด้อแม่เด้อนะครับ อ่าไปไปให้เขาดีแม่ จะมือฝากมืออื่นเรียกเบอร์หนึ่งเลยเด้อแม่เด้อไปเรียกตั้งนายกอบจก็ได้นะครับอ่าฝากเบอร์หนึ่งไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจฝากคณิสอนกุลีลังเด้อผู้ขี่มอเตอร์ไซค์สวนมานะครับเปิดไฟเลี้ยวปิดลืมปิดไฟเลี้ยวบ่แม่ แม่ปิดไฟเลี้ยวเนี่ย เออ อย่าลืมปิดไฟเลี้ยวด้วยล่ะเห็นเปิดมาแตะผุดล่ะ
เออ
เอารถสีสมเนี่ย
นะครับรถกับสีสมมอเตอร์ไซค์กับสีสมนะครับสำหรับซาเล้งเด้อมานำกันสามคนนะครับพรุ่งนี้เด้อไปไล่ใส่สิทธิ์อยากตักเด้อฝากเบอร์หนึ่ง
นี่
นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลือกคณิสรคุยร่างผู้สมัคร ชนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เปิด
การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตยี่สิบสี่พฤศจิกายนนี้เข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลือกคณิสรคุยรังเป็นนายกอบจองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเลือกคณิสรคุยรังเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เขาถามเขาถามว่าจำจำจำสปอตพิธาได้ไหมตอนเลือกตั้งใหญ่อะอะไรนะ
ว่าไง
เออ พี่ได้จำได้ไหมว่าแบบอะไร จะเป็นจะเป็น ขา
เอาฝากพระเจ้าคุณ
เออ ฝากไปยังยักษ์คู่เด้อฝากไปยังยักษ์คู่ฝากไปยังหัวซ่าฝากไปยังเจ้าหัวเจ้าเจ้าจัวน้ำเด้อ
มันบ่มีสิทธิ์เลือกตั้งนี่
นะครับผู้บ่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็บอกไม่ออกแม่โตนะเด้อผู้เพิ่นมาจังหันก่อนไปเลือกตั้งมื้ออื่นเช้าก็พากันว่าอีมีนาสิกาเบอร์หนึ่งนะครับเด้อนะครับฝากบอกเปลี่ยนแปลงเมืองอุดรไปน้ำกันนะครับเปลี่ยนแปลงเมืองอุดรไปน้ำกัน
อ่าเทศบ้านไหน
เราอยู่ใกล้ชิดหัวคะแนนเหนือธรรมชาติ
นะครับใกล้ชิดหัวคะแนนผู้อยู่รอหัวรอแก่นี่เด้อนะครับผู้อยู่ในโกฏในถาด มื้อนี้วันศีลแสดงว่าออกทำงานได้นะครับวันนี้วันพระออกทำงานได้วันศีลออกทำงานเขาจิตเขาฝันลูกหลานลูกเต้าให้เขาเสด็จตื่นขึ้นมามีแต่เบอร์หนึ่งอยู่ในหัวจิตหัวใจมืออื่นกาไปกระจับมือกดลงกาขีดใส่เบอร์หนึ่งรถเด้อนะครับกาเบอร์ขีดใส่รถเบอร์หนึ่งไปน้ำกันนะครับนี่
ให้พามือเลยเหรอ
เออกาเลย
โอ้
โอ้ฝากไปยั่ง
อีได้เรียนใช่ไหม
ฝากไปยั่งเฮียนดังนี้น้ำเด้อนะครับฝากไปยั่งเฮียนนี้น้ำเด้อนะครับเรียกเบอร์หนึ่งนะครับเรียกเรื่องคณิตสอนคุยลังผู้สมัครจากพรรคประชาชนนะครับผู้สมัครจากพรรคประชาชนนะครับเรียก
หรือว่าฝากให้เศร้าเป็นเศร้าซะ
เศร้า
มันใหญ่เพิ่นเศร้าปัญหาเสียจอยเฮาอยู่เออ นะครับผู้สมัครจากพรรคประชาชนนะครับเบอร์หนึ่งนะครับถ้าคณิตสอนได้ในสมัยหน้านี่นะ จะรับจ้างเนี่ย
สวัสดีครับ
ต้องจ่ายเงินค่าอัดสปอร์ตเพราะว่าที่ใช้สปอร์ตเสียงครูใหญ่มายังไม่พลาดสักคน
จะได้สอนอะไรบ้างครับคุณแม่
ใช่ใครบ้าง
แบงค์ชัย
แบงค์ชัย
นี่ลายสองคณิตสอนมันจะไม่พลาดสักคน
สวัสดีครับ
สปอร์ตเสียงผู้ใหญ่ไม่มากพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เลขมงคล
นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับบ้านกุดน้ำใส นะครับบ้านกุดน้ำใสเสียงได้ยินอยู่นี่มันเสียงกู้ใหญ่อรพจน์มือนี่ยืนก็จ้ออยู่นี่ไอติมผลิตวัชรศิลทุนะครับทุไหมหรือศิล
ไม่ทุ
ไอติมผลิตวัชรศิลป์นะครับลิซ่าพักมลนุรันปลัดติงมือนี้มาขอเสียงจากพี่น้องเด้อแม่ฝากเบอร์หนึ่งเด้อแม่เด้อนะครับพ่อตามืออื่นเลือกตั้งฝากเบอร์หนึ่งเด้อพ่อตาเด้อนะครับใส่สิใส่เสียงเอาฝากเบอร์หนึ่งเด้อยายนะครับฝากเบอร์หนึ่งสาธุไปยังพ่อปูรักบ้านนะครับรักบ้านกับมาขอบมาหานมัสการสาธุเพิ่นเด้อกลุ่มลูกกลุ่มเต่าเด้อปูเด้อนะครับลูกหลายปูเอ้ยทางฝากไปทางลาดค้าน้ำเด้อนะครับซอยกันมืออื่นอันตั้มสินหรือตั้มแพ้แม่
อ๋อบ่อยู่บ่
บ่อยู่เอาบ่อยู่ไปเห็นผู้ใดตั้ม
อ๋อบ่อยู่ บ่อยู่
บ่
อยู่อยู่คนลูกหลายปูเอ้ย
แม่ เบอร์หนึ่งเด้อแม่เด้อมืออื่นเด้ออุ้ยเข่าเต็มเฮียแต่เข่าหลายกระมูขอบคุณหลายๆครับฝากซอยเนี่ยผู้ใดตำกันกูเดี๋ยว
โอ้ยคนลุกคักปูเอ้ย
โอ้ลูกกู กูเลี้ยง
คอยคอยเห็น
กูเลี้ยงคนตำหู
คอยคอยเห็น คอยคอยเห็น
ก็ไม่ใช่คนสิ
แม่ฝากเบอร์หนึ่งกันนะแม่
อืม
นะครับพ่อตาแม่ยายนะครับมืออื่นเลือกตั้งฝากเบอร์หนึ่งนะเด้อครับเลือกคดีสอนคุยร่างเลือกนายกเบอร์หนึ่งนะแม่เด้อนะครับเลือกพรรคสีส้มพรรคประชาชนตะกี้ก็เป็นพรรคก้าวไกลละนะครับไทยพิธากับมาซอยกันเนาะแม่เนาะนะครับอาฮอดบ้านน้องแวงจุมพลนะครับโอ้บ้านเพิ่นต่อกันเลยตัวนี้นะครับบ้านน้องแวงจุมพล
เขาบอกว่าหัวคะแนนหัวเหนือธรรมชาติออกมาต้อนรับเรา
โอ้ยดีดีพี่เลยตับเลย
มี มี คนลุกคนลุก
ฝากไปยังทั้งอูเดอร์นะครับทั้งอูเดอร์มืออื่นนะครับมืออื่นเลือกตั้งนายกอบจนะครับปลาหมดจ้าไร้ดีจนหมด
เรามาแล้วเพื่อนตรงเนี้ยเมื่อวาน
นะครับ ไม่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 มามายังไงคนละ
อืม คนละอำเภอ
คนละอำเภอ
เมื่อกี้เราขับผ่านตรงนี้แหละที่นั่งรถ
ว่ามืออื่นเลือกตั้งนายกอบจฝากเบอร์หนึ่งนะเด้อ
วิวไหม
คนละเส้นคนละเส้น
วิวดี
ไม่ที่นั่งรถตู้มาไม่ใช่ทางนี้หรอ
ฮะ
อ๋อทางนั่งรถตู้หรือเปล่า
ฮะ
ทางที่ขามาใช่ไหม
เอออาจจะเป็นไปได้
เพราะเราจะกลับไปทางอำเภอดิ อำเภอที่เราผ่านมา อืมสวัสดีจ้า
ผู้สมัครสกเราเขตนี้ ผู้สมัครสกเราเขตเขตนี้คือใครครับ
ไอ้ทราบบรรยายที่ทำหน้าที่นักข่าวเมื่อก่อนเมื่อก่อนอยู่ช่องไหนนะ
Voice ที วี
อยู่ไว้ทีวีอยู่ไว้ทีวี
อืม
ว้า อยู่ไว้ทีวี
ไม่เอาไม่
นักข่าวดีฝากประชาธิปไตยไว้ทีวีว้าอยู่ไว้ทีวี เออโอ้
อื
ลิซ่าแห่งไว้ทีวี
ม
ใช่
โอ้ลิ
อืมโอ้
ทำไมออกมากันจ๊ะ
ซ่าแห่งไว้ทีวี
หนูเป็นคนเสื้อแดงแล้วก็อยากอยากเป็นนักข่าวก็ต้องมีช่องเดียวตอนนั้น
ดูเป็นคนเสื้อแดง อ่า
อื ม
แล้วทำไมออกมาล่ะลิซ่า
ทำไมทำไมไปพักอนาคตใหม่
เออ
ก้าวไกล
ออกมาก่อนออกมาก่อนออกออกออกมาก่อนช่วงเรื่องราวต่างๆ
เออ
ก็เห็นก่อน
คุณไม่ได้พูด
โอ้
ลิซ่าพูด
โอ้คอมเมนต์เต็มเลยไม่ไม่พูดดีกว่าคอมเมนต์ไม่ผมไม่อ่านคอมเมนต์แล้วกัน
ฝากเบอร์หนึ่งนะเด้อนะครับผู้อยู่ในสวนยางก็ได้นะครับฝากเบอร์หนึ่งนะเด้อ
เดี๋ยวคอมเมนต์เดี๋ยวช่องผู้ใหญ่ฟิว
ไม่เอาไม่เอาไม่ผมไม่อ่านดีกว่าเรื่องนี้
เดี๋ยวช่องผู้ใหญ่ฟิว
ตอนหกหกเขาก็แท็กเราแล้วตอนนั้น
เดี๋ยวเจ้าจะไม่มีความบันเทิงกัน
ไม่เอา
ให้เรานิดเดียวแล้วเนี่ยนะจากพันกับเจ็ดพัน
นะ ถามไอติมนี่หนองคลองบึงอ่ะ
ไอติม รู้ไหมห้วยหนองคลองบึงต่างกันยังไง ลิซ่าอธิบาย
ห้วยหนองคลองบึง
ห้วยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเป็นลำน้ำตามธรรมชาติอาจจะมีคดเคี้ยวบ้างหนองก็คือน้ำนิ่ง หนองเนี่ยน้ำนิ่งแต่ถ้าหนองหนองนี่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่ถ้าคนขุดเรียกสระ บึงก็คือหนองขนาดใหญ่ คลอง เป็น ลำธารยาวๆแต่คนขุด ดังนั้นคลองแสนแสบคลองรังสิต
คลองคือคนขุดหมด
คลองอาคลองคนขุดอ่าแต่ถ้าห้วยเกิดเองตามธรรมชาติ อ่า ห้วยเกิดเกิดจากความไม่พอใจ
ห่วย
เออไม่พอใจแบบห้วย
อาจารย์ อาจารย์คนดูไลฟ์อีก มันเสียงดัง
ไอ้ห้วยคือธรรมชาติ
อ่า
พี่เขาจริงจังเลยนะ
สระก็คือธรรมชาติ
สระสระขุดสระขุด
สระคืออยู่นิ่ง
อ่า
สระคือคือขุดแต่อยู่นิ่ง
สระขุด หนองธรรมชาติ
หนองคืออยู่อยู่นิ่งธรรมชาติ
ชาติอยู่นี่
อ่าหนองกับหนองกับสระคือนิ่งๆ
โอเคก็คือ
เออ
ห้วยคลอง
ฮะ
นะห้วยคลอง
สางสางคือบ่อ สางคือบ่อแต่ถ้าบวก ก็คือมันเป็นบ่อเล็กๆที่มีน้ำเฉพาะฤดูกาลที่ควายควายไปนอนนะปรักภาษากลางเรียกปรัก
อืม
จมปักเรียกบวก อ่า ดังนั้นถ้าเราไปเลี้ยงควายเราจะเป็นคนมองบวก
อืม อืม
อยากรู้คอมเมนต์ด้วย
เขาเขาบอกว่าหนูจดมาแล้วค่ะความรู้ดีๆ เห็นไลน์คอมเมนต์แล้วหนูเอา ไอแพดมาจดแล้วค่ะ
นี่ ระหว่างนี้ระหว่างทางเราเป็นเราเป็นไม่มีบ้านคนไม่มีคนเดี๋ยวตอนตอนสอนติวเตอร์เข้าคลาสมาเริ่มต้นยังไง
เริ่มต้นยังไงใช่ไหม
สอนวิชาอะไรนะคุณใหญ่
สอน
สอนภาษาไทยสังคม แพทห้า ทีแกต ทีแกตหนึ่งทีแกตสองทีแกตสาม อันแม่ ไอ้พ่อฝากเบอร์หนึ่งนะเด้อมือเลือกตั้งนายกเด้อนะครับมือเลือกตั้งนายกฝากเบอร์หนึ่ง
อืมอืมอืม โอ้ขายไกล
เออก็เวลาเวลาสอนก็เริ่มต้นก็อ่าสวัสดีน้องๆที่มานักเรียนวันนี้นะผมก็จะสอนน้องผมเงี้ยนะวิทยาสังคมศึกษาและสังคมศึกษาก็มาด้วยนะที่พลเมืองนะเรื่องประชาธิปไตยธิปไตยเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะวันนี้ ผมก็เริ่มต้นแบบนี้
แล้วถ้าเด็กถามเยอะๆแล้วเริ่มตอบไม่ได้แล้วเราทำไง
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ นะถามอะไรบ้างนะเธอเธอถามอะไรเธอถามอะไรนะพอแล้วพอแล้วไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออยืนไล่หันหันหลังก็ดีมันบังมันบังบังลม บังใหม่
แล้วครูใหญ่กับแบงค์ชัยเคยสอนที่สถาบันเดียวกันไหมหรือว่า
โอ้
อ่าแบงค์แบงค์ชัย
สถาบันเป็นของแบงค์ชัย
แบงค์ชัยมีสถาบันผมอ่ะ
แต่เขาสอนสายวิทย์ใช่ไหม
อ่า
เขาสอนคณิต
แบงค์ชัยสอนคณิตผมเนี่ยจะเป็นฟรีแลนซ์จะสอนให้หลายสิบสถาบัน
ทั่วทีปใหญ่ทั่วทีป
เช้าสถาบันบ่ายสถาบันเย็นสถาบันดึกดึกอีกสถาบัน แล้วก็ถ้าเป็นช่วงเปิดเทอมเงี้ยใกล้โอเน็ตโรงเรียนก็จะจ้างไปติวโอเน็ตในโรงเรียนเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ยอุดรก็มาแต่ก่อนอุดรก็มาน้ำกันเนี่ย
ซึ่งโอเน็ตก็คือเด็กไม่สนใจ
ฮะ
เด็กไม่ได้สนใจมากแต่โรงเรียนสนใจครับโอเน็ต เพราะเด็ก
โอ้อ่ามหก
สอบอะไรไม่ค่อยใช้
มหกมหกมหกคือมัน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 ไม่ใช้คะแนนโอเน็ตเพิ่งสามปีมานี้แต่ก่อนหน้านี้มันใช้โอเน็ตไง
อืม เออ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย
บ้านหนองบัวเงินนะครับบ้านหนองบัวเงินสวัสดีพี่น้องบ้านหนองบัวเงินนะครับเสียงได้ยินอยู่นี่เป็นเสียงจาก ครูใหญ่อรรถพลพรรคประชาชนนะครับมือนี้เอาโตมาหาเอานามาเจอเอาซื้อเอาเสียงมาฝากพี่ฝากน้องนะครับแบ่งออกเป็นหกสายนะครับมาเลยหาพี่หาน้องอ่านี่คือเสียงจากพรรคประชาชนนะครับมานำเสนอตัวผู้สมัครนายกอบจ คณิศรคุริลังนะครับฝากพี่ฝากน้องเด้
วิ่งข้ามหมู่บ้านครับ พอดีไม่มีคนเลยรีบขับ
ออยู่ในเฮียนในซ่านฝากเบอร์หนึ่งทุกพี่เด้อนะครับซอยกันเด้อนะครับมืออื่นไปเลือกตั้งนายกอบจเลือกเบอร์หนึ่งคณิศรกุลิลังผู้สมัครจากพรรคประชาชนอดีตพรรคก้าวไกลพรรคสีสมศพนี่ละยิ้มแค่แย้อยู่ซื้อเสาไฟละเนี่ยนะคณิศรกุลิลังก็ยิ้มแค่แย้อยู่เสาไฟนี่เออ ขันรถไกลไปก็เป็นตะแง้เขียวไปเลย เดี๋ยว คนยังไม่หยิบอยู่เสาไฟ
เด็ก
นะครับใช่ล่ะ
เออ
นี่ล่ะบอกแม่เด้อนะครับบอกแม่เด้อนะครับนี่วัดวัดนี้
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ